การพิสูจน์มา หลาย ครั้งแล้ว นะครับ ถ้าท่านยังไม่เคยรับฟัง คลิป นี้ ท่านก็จะได้รับฟังเป็นครั้งแรก นี่คือ
อนุสาสนี ปาฏิหาริย์
ที่ออก จากคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ ของพุทธองค์ ที่เป็นคลื่นเสียงซึ่งเป็นภาษาไทย นะครับ โดยมีคลื่นเสียงทั้งสามคลื่นดังที่กล่าวมา ประกอบด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นตัวนำ นั่นก็คือ แสงไม่ปรากฏ ที่ไฟ นะครับเป็นนิโรธ นี่คือเหตุผล ดังที่กล่าวมาทั้งหมด ว่าทำไม บุคคลปุถุชน เมื่อได้รับฟัง คำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์แล้ว ร่างกาย จะนุ่มเหมือนคนนอนหลับ ผิวพรรณก็จะเหลืองไม่ขาวซีด นะครับ ถ้าเป็นอริยบุคคลแล้ว ละสังโยชน์เบื้องต่ำ ห้าข้อได้แล้วก็จะละสังโยชน์เบื้องสูงได้อีกห้าข้อ นั่นก็คือออกจากสังสารวัฏ คำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ มี สัตว์ เป็นคู่สังเกตชอบเป็นผู้เห็นชอบเป็นผู้ รู้ชอบ คำสอน ที่ผ่านเข้าไป ที่หู ของขันธ์ห้าโดยมี วิญญาณและดวงจิตรับรู้มีเสียง ซึ่ง คืออายตนะภายนอก ที่ออกจากเป็นคำสอน พุทธ ภาษิตไม่ใช่คำสอน สาวกภาษิต ทำให้สัตว์ สังเกตชอบ เห็นชอบ รู้ชอบ สัตว์ก็ดับ สิ่งหนึ่งก็ปรากฏ ก็หมด อวิชชา ที่ขวางกั้นนั่นก็คือสังโยชน์สิบข้อที่สิบ อวิชชาดับความไม่รู้ ว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของสัตว์ไม่เป็นของสัตว์ ไม่ใช่ของสัตว์ หรือขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของสิ่งหนึ่งไม่เป็นของสิ่งหนึ่งไม่ใช่ของสิ่งหนึ่ง ก็เกิดอวิชชาละความเป็น ตัวตน จากขันธ์ห้า